โอเคนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะว่าที่คุณพ่อ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อ่า สู้ตายครับ
อา
เจอปัญหาหลายอย่างครับ เกี่ยวกับคุณพ่อครับ
อืม
ทำไมอะคะ
ก็ไม่เคยครับ แล้วก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็
อา <chuckles>
<laughs> ได้เรียนรู้จากพี่ ๆ ในวงการบันเทิงสอนหลายเรื่องครับว่า
อืม
อ่า จะมีอาการเมียเหม็น เมียเหม็นหน้า หรือภรรยาเหม็นหน้า หรือแฟนเหม็นหน้า หรือ
อืม
มีเหตุการณ์ว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนี่ย มันมีหลายอย่าง ก็ ก็ ก็ได้เรียนรู้ครับ แล้วก็มี อ่า การวางแผนเรื่องลูกว่า
อ่า
ลูกต้องเรียนที่ไหน แล้วก็เริ่ม อ่า เริ่มทำงานเยอะขึ้น
อืม
<chuckles> แล้วก็เริ่ม อ่า ในเรื่องของการแบบใจเย็นลงครับ
อืม
เออ
ใคร ใครมาด่าอะไรเราก็ไม่เป็นไรจ้า
อันนี้อันนี้เขาสอนหรือขู่คะ
<chuckles> อะไรนะคะ
เขาสอนหรือขู่คะ
เป็นเองค่ะ <laughs> ผู้ใหญ่สอนดีค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ดีมากครับที่ดีมากๆครับ
อืม
กับการมีลูก แล้วก็ขอบคุณ อ่า แฟน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า อ่า ให้กำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ในเรื่องของแบบ อ่า ลูก ลูกเราให้แข็งแรง หรืออะไรเงี้ยครับผม
ตอนที่ตรวจขึ้นมาเฮเลยไหมคะ
ร้องไห้ครับ ร้องไห้ครับ ตอน ตอนได้ยินเสียงหัวใจลูกร้องไห้ครับ เพราะว่าไม่เคยครับ ไม่เคย เพราะว่าไม่เคยเข้าไปในห้องแล้วต้องรู้ว่า อ๋อ มันจะมีการตรวจยังไงอะไรเงี้ย ไม่เคย แล้วพอคุณหมอบอกว่าเนี่ยเสียงหัวใจลูกนะ เห็น เห็นแขนเห็นขาแล้ว โอ้โห ยิ่งแบบดีใจครับ ดีใจครับ
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย อยากได้อะไรก็ได้ครับ ขอให้น้องแข็งแรงและน่ารักเป็นเด็กดีครับผม
อืมพอได้ยินเสียงลูกแล้วความเป็นพ่อมันเริ่มมาหรือยัง
เสียงหัวใจใช่ไหม ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแบบว่าฮึบขึ้นครับ ทำงานจากง่วงๆก็ต้องเติมกาแฟครับ
อืม
<chuckles> จากแบบว่า จากแบบว่า เอ๊ะ เธอไม่ถ่ายเนาะ ให้ฉันรออะไรเงี้ย เธอบอกไม่เป็นไรเธอ ถ่ายกี่โมงก็ได้
อ่า
มันก็จะแบบมี มีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว แล้วมันเป็นอะไรที่ดีอะพี่
อือๆ
มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย มัน มันเท่มากเลย แต่มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย มันเหนื่อย
อืม
มันเหนื่อย แล้วมันก็มีความแบบลุ้น ลุ้นในแต่ละวันว่าต้องเจออะไร ต้องเจออะไร อะไรเงี้ย
เออเวลาคุยกับลูกตอนนี้ต้องเสียงสองเสียงสามไหมในท้อง
คุยกับแฟนก่อนดีกว่าฮะ ตอนนี้ <laughs> เพราะว่าหลายๆอย่างก็บางทีก็ต้องปรับ ปรับปรุงตัว หรือแบบเรานิสัยไม่ค่อยดี เพราะเราไม่เคยมีครอบครัวไง
อืม
แล้วบางทีการวางตัวกับ กับแฟนเนี่ย บางทีมันเราไปเอาแต่ใจก็ไม่ได้
อ่า
เราจะแบบ โอเค งอนใช่ไหม กูงอนกลับก็ไม่ได้ละ ก็จะต้องแบบยอม ยอม ยอม แล้วก็
อืม
โทษทีครับ โทษทีครับ
เขาหายเหม็นขี้หน้ายังคะตอนนี้
อะไรนะ
เขาหายเหม็นขี้หน้าเราหรือยัง
ก็ยังไม่รู้เลยครับ ต้อง ต้อง ต้องรอดูว่ายังไง เพราะว่าตอนนี้คือเน้นทำงานแล้วก็ใจเย็น ใจเย็น แล้วก็เข้าวัดทำบุญบ่อยมากครับเพราะว่า
อืม
ต้องต้องต้องรีบกลับบ้านเร็วไหมคะพอเมีย
เสร็จงานปุ๊บกลับเลยไหมตอนนี้
ผม ผม ผมทำอย่างนั้นอยู่ เพราะว่าผมไม่ไปแนวเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ เพราะว่ามันมันไม่
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรอะครับ
อืม ใช้คำว่าเห่อได้ไหม
อะไรนะฮะ
ใครใช้คำว่าเห่อลูกได้ไหมตอนนี้?
เห่อเหรอครับ ก็ ก็แล้วแต่เลยครับได้หมดครับ
อืม
อืมตอนนี้
คุยครับคุยครับก็มีแบบว่าคุยแล้วก็เอ่อให้กำลังใจแฟนแล้วก็มีการแบบปรับปรุงตัวนิสัยที่แบบเคยไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็ใจเย็นลง
ได้ฟังได้ฟังแบบเสียงลูกอะไรอย่างงี้ไหม
ฟังในในตอนที่เขาเอาตรวจไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะอัลตราซาวด์ครับแล้วก็มันก็จะมีเสียงหัวใจตึ๊บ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 
มีได้รูปได้พูดคุยกับลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่
เขาบอกให้พูดนะฮะเขาบอกให้พูดว่าเอ่อเป็นเด็กดีนะลูกแล้วก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆน่ารักแล้วก็เอ่อให้หนูแข็งแรงครบสามสิบสองทุกประการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้หน้าเหมือนใครคะ
ให้เหมือนแม่ดีกว่าครับ
ทำไมอะทำไมอะครับ
<laughs> โครงหน้าเบ้าหน้าแม่เขาเขาดีกว่าเราครับ <laughs> เพราะว่าอ่าสี่จะสี่เดือนแล้วเนาะจะสิบสามสัปดาห์อะไรเงี้ยครับผม
เออ เป็น
โห happy หมดแหละครับเพราะว่าเด็กคือจริงๆแล้วมันต้องมันมันมันมีมันมีปัญหาไหมมันก็มีแต่มันไม่ได้เยอะแต่แต่มันต้องปรับกันให้ได้เพราะว่าในเมื่อเราเลือกที่จะอ่าเอาเขาออกมาแล้วหรือเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยเราต้องมีการจับเข่าคุยกันในหลายๆเรื่องว่าเฮ้ยเราควรจะต้องวางแผนอะไรยังไงให้ให้มันดีขึ้นแล้วก็รวมถึงความเป็นผู้ใหญ่ต้องมากขึ้นจะไปเล่นทะลึ่งตึงตังเหมือนเป็นเด็กเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้แล้วฮะมันมันต้องมีวุฒิภาวะแบบเปลี่ยนมากขึ้นนะครับ
แล้วครอบครัวว่ายังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่เราคุณพ่อคุณแม่น้อง
อืม
ก็เขาโอเคทั้งคู่นะครับแล้วก็เอ่อทางทางสองฝั่งเนี่ยเขาก็พยายามแบบให้มาคุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางแผนยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืมกับอ่ะขอโทษนะกับคำที่บอกว่าพลาดหรือเปล่าที่หลายคนคอมเมนต์ว่าพลาดหรือเปล่าหรือยังไง
ใคร อ๋อไม่เป็นไรครับเขาเม้นได้เลยครับเขาจะเม้นพลาดไหมท้องก่อนแต่งแล้วแต่เขาเลยครับเพราะว่าเราตอนเราทำเราตั้งใจมากครับ
<laughs> ไอ้
<laughs> เขา
แจ็คแจ็คได้เห็นไหมครับพวกนี้
ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับ
อืม
เขาไม่ค่อยเข้าไปอ่านอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเบื้องต้นมันมันเป็นเรื่องปกติของคนที่เขามีโทรศัพท์และมีเน็ตเขาอยากจะพิมพ์อะไรก็เรื่องของเขาแต่หมายถึงว่าเราเฉยๆกับพวกพวกพี่ๆเขาอยู่แล้วครับเขาจะว่าอะไรก็เขามีความสุขก็ปล่อยเขาครับ
เรารู้สึกแย่ไหมครับที่จะเป็นข่าวดีของเรา
ไม่ผมผมว่ามันไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเลยเพราะว่าผมอ่ะเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากครับโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ถ้ามันไม่ได้ว่าอะไรหนักหรือแบบใครมาบอกหรือใครมาเห็นอะไรเงี้ยผมไม่ได้ค่อยได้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 สนใจอะไรตรงนั้นแล้วเพราะว่าผมอาจจะอยู่วงการมานานด้วยแล้วก็ผมมองว่าเขาอยากจะว่าอะไรก็ว่าเพราะเรายังเราก็เคยมีนิสัยอยากจะว่าคนอื่นเลยอะมันก็เป็นเรื่องปกติอะเธอ
เออ
เธอยังไม่ชอบอีนี่เลย <laughs> ถูกป่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอะมึงอยากด่ามึงก็ด่าไป
แล้วจะมี plan จัดงานอะไรไหมคะจะงาน
ก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนคุยกันว่ายังไงเพราะว่าจริงก็มีวางแผนแบบเอ้ยหรือจะแต่งงานตอนมีลูกหรืออะไรเงี้ยแบบคู่อื่นๆที่เขาทำกันอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันมันมีหลายอย่างทั้งเราเตรียมโปรเจกต์ที่จะเปิดอ่าที่พักเชียงดาวแล้วก็เราทำสระบุรีด้วยอะไรเงี้ยมันมันเลยแบบคิดหลายอย่างครับ
อืมแล้วตอนนี้คือคือแจ็คเปลี่ยนไป
ก็หัวงอกแล้วครับ <laughs> ครับ ไม่ได้โม้ครับเขา อ๋อเขาโทรทีมเพื่อนเขาโทรมาก็เลยเห็นหน้าน้องครับ ก็จริงๆเขาก็ยินดีนะครับ แล้วก็โทรหานิกกี้ว่าแบบเออหลานชอบทองนะอะไรเงี้ย <laughs> แซวแซวนิกกี้เล่นนะครับ เพราะว่านิกกี้มันก็เป็นเพื่อนที่น่ารักหลายๆคนก็ มาได้มีโอกาสวิดีโอคอลช่วงปีใหม่ณเดชน์น้องหมากอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักทุกคนครับ แล้วก็รวมถึง ภูผาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่มดดำอะไรเงี้ยครับ ทุกคนน่ารักหมด
อืม
แล้วเราก็ มีความแบบต้องเปลี่ยนตัวเองครับ เยอะมากขึ้นครับ
อืมเป็นไงบ้างใกล้จะเป็นพ่อคน
ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัวให้ให้ลูกแบบ ไม่ไม่มีปัญหามากที่สุด แล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของการเก็บเงินวางแผนการศึกษาเขา แล้วก็ เอ่อวางวางวางการตลาดให้เขาว่าเขาต้องรับงานยังไง แล้วก็ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
โอ้โฮ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
วางแผนไกลเกิน
ไม่ไม่เลยไม่เลย คือแล้วแต่เขาครับเขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่เขาเลยครับ
หลายคนแซวว่าเป็นชื่อน้องโอซาก้า
โอ้ได้หมดเลยครับเพราะว่าไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นครับยี่สิบกว่าวัน
อือๆ
แล้วก็ ก็จัดกันที่นั่นแล้วก็เลย <laughs> คนก็จะให้ชื่อแบบญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับ จริงๆก็อยู่ที่แม่เขาแล้วครับ อยากให้ชื่ออะไรก็ได้หมดครับ
เราได้คิดไว้ไหมพี่แจ็ค ชื่อลูก ในหัวเรา
อืม เอาจริงแล้วยังเลยฮะมีมีแนะนำไหมฮะ <laughs> มีมีก็ชื่ออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้แบบ เบื้องต้นลุ้นมาก ๆ เลยเครียดแบบถึงขั้นแบบไปไหว้พระขอพรเอ่อเมื่อวานนี้ก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองไหว้วัดพระแก้ว แล้วก็ขอพรว่าแบบเอ่อ ให้ลูกเนี่ยผลเนี่ยอีกสองอาทิตย์เนี่ย โครโมโซมแล้วก็รู้ผลเพศเนี่ยว่าจะออกมาเป็นอะไรอยากให้ลูกแข็งแรงมากๆครับ
อืม
เครียดเครียดมากๆครับ
ตอนนี้คือเดินสายมู
โหหนักเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปเชียงรายไปไหว้พระอีก เพราะว่าให้ลูกอะไรก็ได้ให้ลูกแข็งแรง แล้ว
อืม ที่ไปซาวมาล่าสุด
คุณหมอบอกว่าลูกอะปกติแต่เราอะไม่ปกติ <laughs> เพราะว่าคิดมากเกิน ทะเลาะกับแฟนมั่งแบบทำไมไม่กินไข่ต้มวะ
อืม
อะไรเงี้ยแบบคือหมอเขาบอกเขาจะกินอะไรก็เรื่องของเขา คือเราอะเครียดเพราะว่าเรากลัวลูกไม่อ้วน
เออ
เรากลัวลูกไม่แข็งแรง
อ่า
เราเครียดมากเครียดแบบถึงขั้นมันไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
อืม
ปกติจะชิลเฉยๆอะไร
ตอนนี้ไปหม่อนเลิกแพ้ท้องยังเลิกละ
เลิกแล้วครับเลิกแล้ว
อืมก็ happy ขึ้น
เรามีแพ้ท้องแทนไหม
อะไรนะฮะ
แพ้ท้องแทนเมียไหม
แพ้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเอ่อเขาเหม็นหน้าอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็พยายามทำงานเยอะๆครับ
อืม อ่ะแจ็คฝากถึงแฟนๆหลายคนที่ร่วมยินดีกับเรา
อ๋อครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับที่แบบว่าให้กำลังใจครอบครัวผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานผมนะครับ แล้วก็ยังไงก็ผมจะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็รวมถึงแฟนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อวยพรให้ลูกแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าลุ้นอีกสองอาทิตย์นะครับพี่
อืม เนาะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ครับ